สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะผมและวันนี้เราอยู่เกม Summoner War นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้วันพิเศษนะฮะ Merry Christmas ทุกคนเลยนะผม ยี่สิบห้า ธันวานะฮะ
It's the most beautiful time of the year.
แล้วแน่นอนครับผมอีเวนต์พิเศษแบบนี้เกม Summoner War เนี่ยไม่พลาดที่จะจัด Pack สุดพิเศษมาให้เรานะฮะนั่นก็คือนี่เลยครับผมเป็น Pack พิเศษฉลองคริสต์มาสนั่นเองซึ่งไอ้ Pack ขวาสุดอะผมเติมไปแล้วทุกคนราคา สามพัน บาทโดยเฉพาะอันที่คุ้มมากๆเนี่ยก็คือ Pack ขวาสุดสำหรับคนที่มีมอนเยอะแล้วส่วนอันที่คุ้มรองลงมาเนี่ยก็คือ Pack ซ้ายสุดนั่นเองนะฮะถามว่ามันคุ้มตรงไหนมันคุ้มตรงที่มีไอ้นี่ทุกคนมีปีกม่วงเออไอ้ปีกม่วงเนี่ยจริงๆมันเทียบเท่ากับห้าดาวหนึ่งตัวเลยนะเหมือนเราได้ห้าดาวการันตีเลยหนึ่งตัวแต่ว่าดันเป็นห้าดาวซ้ำกลายเป็นปีกม่วงไปเฉยๆเออส่วน Pack ตรงกลางเนี่ยเป็น Pack ทางเลือกสำหรับผมผมคงไม่เติมอ่ะเพราะว่าไอ้มอนสามธาตุหลักผมส่วนมากน่าจะมีเกือบเกือบครบแล้วอ่ะโอกาสสุ่มให้ happy ending เนี่ยยากมากนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาเปิดเจ้า Pack สามพัน นั่นเองนะฮะเออแล้วก็ผมเติม Pack พิเศษไปด้วยทุกคนเป็น Pack นี่เลยครับผมเป็น Pack แท่น summon ทุกคนมาเดี๋ยวไปดูกันทุกคนจริงๆผมเติมเอามาสักพักแล้วแต่ว่าผมก็มากดใช้ใน stream นี่แหละ ไหนดูซิเอาเรื่องป่ะนี่มาแล้วก็ผมสวยงามนะฮะโอ้โหก็ขอให้วันนี้เนี่ยเราได้ฉลองคริสต์มาสกันอย่างเปรมปรีแล้วกันนะฮะมาแล้วก็ของที่เราจะได้เนี่ยก็คือแสงมืดห้าใบเดวิมอนสามตัวหินลีสิบสอง scroll ส้มสามสิบใบแล้วก็เพชรอีก สองพันห้าร้อย แล้วก็ mana อีก ห้าแสนนะฮะแล้วก็มีคอสมาด้วยทุกคนนี่มาแล้วครับผม เราไปเปลี่ยนชุดน้องม้ากันก่อนเลยดีกว่าแล้วชุดน้องม้าเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรน่ารักทุกคน นี่เปลี่ยนเลยครับผม เป็นเปกาคอนนะฮะเปกาซัสผสมยูนิคอร์นมีทั้งปีกมีทั้งเขาไม่รู้จะเรียกชื่ออะไรก็เรียกเปกาคอนแล้วกันทุกคนอ่านี่มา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 เปลี่ยนทุกตัวเลยนะผม คือร่างม้าว่าสวยใช่ป่ะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูร่างคนเอาเรื่องกว่านี้อีกนี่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 น้องน่ารักครับผมเห็นป่ะโคตรน่ารักเลยใส่ชุดเสื้อหนาวนะฮะแล้วก็มีสีปีกด้วยโอ้ยมันช่างกร้าวใจเสียเหลือเกินน้องนะครับผมก็ประมาณนั้นเลยมาไม่รอช้าครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกาชากันดีกว่าอ่าไป Channel หนึ่งสองก่อนไอ Pack scroll Transcendent Ancient เนี่ยผมยังไม่ได้เติมสักทีเลยเดี๋ยวรอเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะทุกคนมา scroll ส้มสามสิบกว่าใบทุกคนแล้ววันนี้นี่ผมเตรียมพ็อปมาด้วยทุกคนเป็นแว่นนะฮะเป็นรูปเขากวางเรนเดียร์เฉลิมฉลองนะฮะยังไงก็คริสต์มาสนี้จะออกไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะทุกคนช่วงนี้โควิดยิ่งระบาดอยู่ใครจะสุ่มมงสุ่มมอนเนี่ยก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะโชคดีเหมือนใครโชคดีเหมือนผมในวันนี้ยังไงล่ะ มาเดี๋ยวมาดูกันแม่งเอ้ยโจหัวขนาดนี้มึงไม่ได้ห้าดาวหรือไม่ได้ตัวดีนี้ หัวทิ่มเลยนะ แล้ววันนี้เรามีปีกม่วงด้วยทุกคน ปีกม่วงที่เรียกได้ว่าเอาไม่ออกสักทีทุกคนไอ้ปีกม่วงอันเนี้ยแม่งอยู่มาหลายคลิปแล้วจะบอกให้ เรียกได้ว่าเอาไม่ออกนะเอาไม่ออกบอกไม่ถูก เนี่ยเราจะได้เอาออกในคลิปนี้แหละทุกคน อือหือกุยนะฮะ เออช่วงโควิดร้านตัดผมแม่งจะต้องปิดอีกแน่ๆเลยวะทุกคนดูทรงแล้วผมน่าจะได้ไปตัด skinhead อีกสักรอบเปล่าวะเนี่ย เราได้หนึ่งผ่าแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันสามสิบ สามสิบ scroll ส้มเราจะได้กี่ผ่า ผมว่าน่าจะได้สักสามผ่า ตามมาตรฐานของเกมนะ อือหือผ่าอย่างพลิ้วน่าจะไม่ได้อะไร อือหือ จริงๆวันนี้ผมไม่ได้ลุ้นใน scroll อย่างอื่นเท่าไหร่เลยทุกคน scroll ส้มอะผมเฉยๆมากเลยนี่ที่ผมลุ้นคือนี่ทุกคนห้าใบแสงมืดถ้าไม่ได้ห้าดาวแสงมืดนะก็ขอแบบขอเงือกแสงนะทุกคนเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน scroll ส้มไม่ได้อะไรผมไม่ซีเรียสทุกคนจริงๆก็ซีเรียสแหละแต่ว่าผมปลงแล้วระดับหนึ่ง เรียกได้ว่ามีภูมิต้านทานเกลือนะฮะ ผมไปลุ้นใน scroll แสงมืดนี่แหละ โหแต่ถ้าได้เป็นบีดไรเดอร์น้ำก็จะดีมากทุกคนจะได้เอามาใช้ซะหน่อย โอ้โหไอ้สอง อือหือ อือหือเกลือได้เกลือไปนะใน scroll ส้มอ่ะเกลือได้เกลือไปไม่ต้องผ่าก็ได้แต่แสงมืดอะขอละถือว่ากูขอละ เอ้ยเอ้ย โหทุกคนแม่งเลดยังดุ แม่งเลดยังดุโอเคใจเย็น โอ้ซาวันนี้วันดีครับผมเป็นวันคริสต์มาสนะฮะเป็นวันที่คุณลุงซานต้าเนี่ยจะมามอบของขวัญให้กับเด็กดีเด็กดีที่เรียกได้ว่า stream Summoners War แทบทุกวันทำคลิปโฆษณาให้เกมใครแวะผ่านมาดูคลิปเนี่ยก็โอ้โหอยากเล่นอยากมาเกลือด้วยกันนะฮะ <laughs> มาห้าใบทุกคนห้าใบเท่านั้นที่เราจะเปิดกันใน stream นี้นะฮะ <sighs> ขอสักหนึ่งผ่าทุกคนสาม สองหนึ่ง ใบแรกใบแรกว่าวนะฮะ Inferno ใบที่สองอุ้ยทุกคนได้โปรดห้าดาวห้าดาวห้า ตัวไหนอ่ะโอ้ Magical Archer ทำไมแม่งได้แต่ตัวเงี้ยไอตัวนี้ผมมีแล้วทุกคนมีแล้วว่ะ no อุตส่าห์พาป่าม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 าต่อทุกคนเมื่อกี้เปิดไปสองใบอยู่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นคุณลุงซานต้าจะให้ของขวัญกับเด็กดีนะฮะเมื่อกี้ตาเกร็งเนี่ยตอนฟ้าผ่านะฮะมาต่อ แม่งไม่ผ่าแล้วอะ ใบที่สาม ต่อไปใบที่สี่ ใบที่สี่ โอ้โหแม่งเอ้ย ใบที่ห้า
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้ยคันมันคัน แม่งเอ้ยเก็บไว้ก่อนโอเคสำหรับวันนี้คริสต์มาสนะครับผมก็ขอให้ทุกคนใครที่จะสุ่มมงสุ่มมอนหรือว่าสุ่ม rune หรือว่าจะทำอะไรก็ตามที่ใช้ดวงเนี่ยก็ขอให้ดวงดีมีความสุขได้ตัวที่อยากเล่นได้มอนที่รอคอยแล้วกันนะฮะเออจะออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่ผ้าปิดปากแล้วก็พกแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะเออแล้วก็สำหรับใครที่อยากโหลดเกม Summoners War มาเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้ง Link ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะเออ com to us ถ้าดูอยู่นะช่วยโฆษณาขนาดนี้แล้วส่งอะไรดีๆมาบ้างโอ้โหสี่ดาวแต่ละตัวเรียกได้ว่าระยำตำบอลนะฮะซ้ำไม่หยุดเลยทุกคนหลังๆเนี่ยยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ ohbigz ด้วยแล้วกันนะผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีลงคลิปใหม่ๆด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปแล้วผมบ๊ายบาย peace วู้